ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่า cartoon ทอมกับเธอดี้มีความสำคัญกับผมและน้องชายสุดๆเลย คือผมจำมาจาก cartoon ว่าเธอดี้แกล้งทอมด้วยการใช้ที่ดักหนูให้มันหนีบนิ้วจนนิ้วบวม แต่พอผมทำกับน้องน้องกลับนิ้วขาด พ่อแม่ด่าผมอย่างกับผมเป็นตัวร้าย ผมพยายามอธิบายว่าไม่ได้ตั้งใจเลย ผมแค่อยากทำให้มันเหมือนใน cartoon เท่านั้น แต่น้องผมกลับบอกว่าอย่าพาดพิงทอมกับเธอดี้เสียหายหายๆถ้าผมทำให้เหมือนใน cartoon จริง มันมีแต่จะทำให้น้อง happy สิ ผมเลยเก็บมาคิด แล้วผมก็ได้คำตอบแล้ว ว่าที่ผมทำให้ครอบครัวแย่ลง เพราะคราวที่แล้วผมทำไม่เหมือน คราวนี้ผมก็เลยได้แรงบันดาลใจใหม่ ที่น่าจะทำให้เหมือนได้ง่ายกว่า จาก cartoon ทอมกับเธอดี้ตอนใหม่ เป็นตอนที่ทอมเห็นเธอดี้เต้นยั่ว แล้วก็ตาพุ่งออกมาจากเบ้า เพราะว่าชอบมาก ผมอยากทำให้น้องเป็นอย่างนั้น อย่างที่น้องบอกไง ถ้าเหมือนใน cartoon น้องก็จะ happy ผมกับเพื่อนที่เก่งวิทย์ก็เลยผลิตคอนแทคเลนส์ชนิดพิเศษที่มีส่วนผสมของแม่เหล็กขั้วลบอย่างเข้มข้น แล้วผมก็เอาไปให้น้อง ที่แรกน้องก็ไม่ไว้ใจผม แต่ผมอธิบายว่านี่คือคอนแทคเลนส์ยี่ห้อทอมกับเธอดี้แน่นอนมันคือคำโกหก แต่มันก็ทำให้น้องผมตาเป็นประกาย และอยากใส่ให้ผมดีใจ เช้าวันรุ่งขึ้นผมเห็นน้องผมใส่คอนแทคเลนส์จริง ๆ แล้วก็คงอินมากก็เลยเอาของเล่นทอมกับเธอดี้มายืนเล่น สนุกเชียว แต่ผมมีอะไรสนุกกว่านั้นล้อ ผมแกล้งใส่แต่ผ้าขนหนูเดินไปทางห้องน้ำราวกับว่าผมกำลังจะไปอาบน้ำ แต่ที่จริงผมจะหลบอยู่ตรงนั้น แล้วก็เตรียมหันแม่เหล็กแรงสูงที่มีการชาร์จไฟฟ้าพิเศษไปทางตาน้อง ผมรอแทบไม่ไหวเลย ว่าพอตาน้องย้วยออกมาจากเบ้ามันจะตลกแค่ไหน ผมจะนับในใจแล้วก็ทำตามที่คิด หนึ่ง สอง สาม น้องดูนี่ บ้าจริง ปรากฏว่าแม่เหล็กนั่นมันคงแรงเกิน บวกกับผมเองก็คงขาดประสบการณ์ไปหน่อย ตาน้องผมโบทั้งสองข้างแล้วตอนนี้ ผมโดนทั้งพ่อและแม่ด่ายับอีกรอบแน่นอน